ลึกซึ้งเพราะเห็นได้ยาก
ธรรมะกำลังเกิดดับ เห็นไหมคะ ไม่เห็นเพราะอะไร ทุกคำเป็นคำจริงนะคะ เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะต้องเป็นผู้ที่ตรงและก็จริง และก็มั่นคง แม้แต่คำว่าจริง จะหาว่าอะไรจริง เห็นไหมคะ สิ่งที่มีจริงๆขณะนี้ที่กำลังปรากฏจริงหรือเปล่า และสิ่งที่ไม่ได้ปรากฏขณะนี้จริงหรือเปล่า เพราะไม่ได้ปรากฏ เพราะฉะนั้นอะไรจริงกว่า สิ่งที่มีจริงๆขณะนี้ที่กำลังปรากฏกับสิ่งที่ไม่ได้ปรากฏว่ามีในขณะนี้ เพราะฉะนั้นแม้แต่คำว่าจริงและก็เป็นผู้ที่แสวงหาความจริง ก็ต้องความจริงของสิ่งที่มีจริงๆที่กำลังปรากฏจริงๆ เมื่อวานนี้นะคะ เราก็ได้พูดถึงเรื่องพระปัญญาคุณของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเปรียบเหมือนแสงสว่าง เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เกิดมายังไม่ได้ฟังพระธรรมเลยนี่นะคะ รู้จักอะไรบ้าง จะไม่รู้จักอะไรเลยสักอย่างเดียว แม้แต่สิ่งที่กำลังปรากฏ เพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบก่อนฟังพระธรรมกับเมื่อได้ฟังพระธรรมแล้วต้องมีความต่างกัน คือก่อนฟังพระธรรมเหมือนรู้จักทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าคืออะไรตอบไม่ได้เลยสักอย่างเดียว ถ้าลงไปถึงว่าคืออะไร อย่างสิ่งที่มีจริงคืออะไร ทุกอย่างต้องตั้งต้นที่คืออะไรค่ะ จึงจะรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นจริงอย่างนั้นหรือเปล่า ถ้ายังไม่คืออะไรก็อริยสัจสี่ ทุกขอริยสัจจะ สมุทัยอริยสัจจะ เห็นยาก ลึกซึ้ง เห็นไหมคะ ลึกซึ้งจึงเห็นยาก ก็ไม่รู้ว่าลึกยังไงอ่ะ เพราะว่าทุกขอริยสัจจะ และบางคนก็บอกแต่เพียงว่าก็เกิดมาก็เป็นทุกข์ เดี๋ยวทุกข์นั่น เดี๋ยวทุกข์นี่ ใช่ไหมคะ แต่ว่าตามความเป็นจริง พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะทรงตรัสรู้ความจริงถึงที่สุด เหมือนกันทุกพระองค์เพราะความจริงที่ถึงที่สุดแล้วจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ด้วยเหตุนี้นะคะแม้แต่การที่ไม่เคยได้เข้าใจธรรมะไม่เคยได้ฟังแล้วเริ่มได้ยินได้ฟังแล้วก็มีความเข้าใจขึ้นก็ต่างกับก่อนเพราะฉะนั้นในความมืดสนิทซึ่งไม่รู้ว่าเกิดแล้วก็ต้องเป็นไปแล้วก็ต้องตายแล้วก็ต้องมีเหลืออะไรอีกเลยแล้วก็ทำอะไรอย่างที่บางคนก็ใช้คำว่าบ้าบ้าบอบอ นะคะตลอดชีวิตเลยก็ได้เพราะว่าไม่รู้จะทำดีได้ยังไงแต่ตามความเป็นจริงทุกอย่างเนี่ยค่ะก็เป็นสิ่งที่ต้องค่อยๆศึกษาโดยละเอียดแล้วก็ค่อยๆเข้าใจขึ้นเพราะฉะนั้นขณะนี้เรื่องทุกข์อริยสัจกับทุกขสมุทัยอริยสัจก็ไม่มีข้อสงสัยแล้วใช่ไหมคะ